Fight night, lights bright in the city.
ที่ผมบอกว่า AkifGuluzada นั้นเก่งกาจและ
ดีครับ
นี่คือคนที่เก่งที่สุด แล้วเขาก็น่าจะเป็นผู้ที่น่าจะได้เข็มขัดในอนาคต การใช้สองการ์ดในการต่อสู้ อยู่ๆเปลี่ยนจาก การ์ดซ้ายมาเป็นการ์ดขวาโดยกระทันหัน
สวยอีกที่อีกที่สวยเพิ่ม
แล้วหมัด
speed
จากที่เป็นแจ๊บก็จะกลายเป็นครอส
ปังสวย
เนื่องจากว่า
ลองดูดิ
สลับการ์ดไปมานั่นเอง วิธีการฝึก
อ่าโอเคเพิ่ม speed
ผมว่าน่าจะยากน่าดูเพราะว่า
เพิ่มเพิ่มความแรง
คือเปลี่ยนการ์ดไปมา แล้วก็ที่สำคัญ ไอ้ข้างที่ไม่ถนัดเนี่ยอยู่ๆมันก็ มาเป็นด้านหน้า อยู่ๆมันก็มาอยู่ด้านหลัง คือมันสลับไปสลับมาแบบนั้น เพราะฉะนั้นการใช้ ทั้ง ข้างที่ถนัดและไม่ถนัดสลับไปสลับมายากแน่นอน เพราะฉะนั้นการฝึกวันเดียว ไม่เพียงพอชัวร์ๆอาจจะต้องใช้กี่วันเดี๋ยวก็ ว่ากันไป เดี๋ยวลองดู
โอ้ยที่ ดี ดีมาก โอ้ไป ปึ้งน่ะไม่ใช่คนต่อยแล้วพอพอเป็นผู้ถนัดซ้ายเรามั่ว
สงสัยน่าจะหา จี พี เอส
ปึ๊บปึ๊บ โอ้ ไอ้ที่ดึงดึงดึงขากลับหลังไม่ต้องรีบ
โอ้ยเลยครับกลับแล้วครับ
ดึงให้เสร็จก่อนดีครับดีครับขับรถดี ไอ้พวกสนาม อ่า แรงแรง อ่าไป อัพแรงแรง ดี อีกที ดี ดี ไป
หลัง
ถอยดึงดึงดึงขาไปออกปัง ว้ายเต็มหน้าเลย เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนแค่ของมัน โอเคเร็วขึ้นอีก ดี ดี เร็วขึ้นอีก ได้ เห็นไหมเริ่มสวยแล้วเห็นไหม โอเคนี่เพิ่มความแรงไป อ๋ออีกทีเหลือแต่หมัดคอสละ ไปรอก่อนรอก่อน โอเค ครับ วันนี้โสดอยู่ด้วยนะครับ หาเมียให้สักคนดิ